ทรงวางผ้าไตรไว้เหนือพานแว่นฟ้าหน้าอาสนะสงฆ์ใกล้สมเด็จพระสังฆราช ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการ และพระราชทานผ้าสำหรับห่มพระประธานให้พนักงานภูษามาลา ทรงกล่าวคำถวายผ้าพระกฐิน พระสงฆ์ทำพิธีกฐินกรรม เช้าวันที่ 28 ตุลาคม พุทธศักราช 2499 ภายหลังที่เสด็จลงพระอุโบสถทรงทำวัดเช้าแล้ว เวลา 8:40 น.เสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่งพร้อมด้วยพระราชาคณะวัดบวรนิเวศวิหาร 6 รูป พระนาคหลวงวัดบวรนิเวศวิหาร 3 รูป และพระสหจรทั้ง 5 รูป ไปทรงรับบิณฑบาตณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินีในรัชกาลที่ 7 ทรงถวายอาหารบิณฑบาต